อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ป้อมนะครับที่
กินเลยปลาเด้
อ่า
อ
เขาเรียกว่า ลานตรมนะลานตรมที่เมื่อก่อนอ่าเจ๊ตังเคยมาทำแบบดังเป็นผู้แตกตรงนี้นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ
มาเลยเด้อปู่
อ่า อาจารย์ป้อมเนาะให้อาจารย์ป้อมมาลงเอาเลขให้เอฟ
ให้เป็นสามเขาสามตัวเด้
ซีนะครับ
อ
ไปดูกันครับว่าจะได้เลขตัวไหน
เพิ่นไปเกี่ยวข้าวอยู่ที่บ้านก็ได้ ไม่รู้ว่าจะเป็นองค์ใดนะคะ
องค์ไหนมีกำลังหลายกว่าจะเข้าได้เนี่ย
แต่ว่าท่าทางคือปู่ฤาษีค่ะ
บอกเจ๊
เอาเบิ่งทรงนะเพิ่นจับหัวเข่าจั่งซี้เนาะ
บอกท่านี้ได้บอกค่ะ
คิดว่า กะเดี๋ยวรอเบิ่งกันเพิ่นสิออกท่าทางจั่งใด
อ๋อ
อืม
สมมติให้เพิ่นบอกให้จังได
ได้ไดเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่นออกก่อน
โอ้เพิ่นออกเพิ่นจังค่อยขึ้นเขียนให้แม่นบ่
อืม แม่น เออ อืม เป็นจังไดน้
จั่งใดน้อบาดนี้
อ จังไดครับ ปู ปูบุญมีบ่ ปูบุญมีบ่มาเนี่ย
ปู่บุญมีหรือปู่ฤาษีน้อ
อืม เป็นจังไดน้อเออ อืม ขอสามตัวเลยครับ
ขอน้ำเพิ่นเลย อาจารย์ป้อม
อืม สาธุสาธุ อย่างน้อยเนาะ
เพิ่นคุยกันอยู่บ่
เพิ่นคุยกันอยู่
โอ้ สาธุ
อืม
โอ้ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เป็นจังไดอาจารย์
อืมอิหยังบาดนี้ บ่ได้หยังคือได้คือสิให้
เป็นจังได
ให้ได้
เป็นจังไดอย่างตาแดงจึงครึ่งเหรอ
โอ้ให้เฮ็ดหยังให้เฮ็ดหยัง เพิ่นมาหา โอ้บ่มีคน
ให้ทำความสะอาด
บ่มีคนทำความสะอาด
อืม อืม
ให้ไผทำความสะอาดให้ไผมาเอาเลขบ่ให้แอดมิน
อืม
อ๋อนางรำ
โอ้นางร
อยากได้นางรำงวดนี้
โอ้เพิ่นอยากได้นางรำ
ำโอ้ใส่สูทมาลำ
อยากให้คนมาลำให้เบิ่ง
อืม
โอ้เพิ่นบ่ได้เบิ่งโดนแล้ว
อืม ครับ
อาจารย์ป้อมอ้ายบุญมีหรือว่าปู่ ให้ให้เจ๊ตังลำบอก
นางร
เอ้า
โอ
โอ้ย้ จะ
ให้ต่างลำเลย
จะให้เกียรติตั้งล่ำให้เบิ่ง
ให้เจตังรับ แตกสามตัวเจ๊ตังลำได้บ่เอาสามตัว
ขอสามตัวตรงๆด้วย
ขอสามโต้ได้
สามตัวตรงเจ๊ตังสิลำ
เออครับ
โอเคบ่
โอเคบ่เออ
โอเค
อยากให้มาล่ำให้
ำมันบ่ได้ มีนางรำโดนแล้ว
อีหยัง
อีหยังอาจารย์
เลขทูบสี่ สี่ห้าสามบ่
เลขทูบ เลขทูบสี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
สี่
ห้า
คือเรียก
สอง
สาม
อ๋ออันซื้อเอากระดาษให้เพิ่น
อ้าวมาปากกา สิให้สิเขียนให้แล้วสิเขียนให้แล้วอ่ะ
อาจารย์ป้อมจะเขียนให้
อ่ะต้อง อย่าลืม อย่าลืมนางล่ำเด้อเออไผถือแล้ว
เจ๊
ให้
อ๋อ
ตัง
คนนี้ให้เก็บตังค์นี่มาล่ำให้ผ้าหมูมาล่ำ อ๋อ
ต้องนำที่มาล่ำคันเจ๊ตังมาล่ำก็ต้องจ้างนาง
นำทีมมาล่ำให้เพิ่นเด้อ
โอ้คนหัวลุกเลย
ล่ำมา
โอ้
อ่ะ
ตามตัวตรงๆเนาะ
พี่น้องคะฟังเอาเด้อพี่น้องผู้ใดเขามาเบิ่งให้โชคให้มานกะมาล่ำนำกัน
เอา
ไผบ่ล่ำกะส่งตัวแทนมาก็ได้
อีหยังเนี่ย
หก
หก
อืม เจ็ด
เจ็ด
สอง
สอง
หก เจ็ดสอง
โอ้อาจารย์
ป้อมบอกว่าไม่ได้ปู่อยากเห็นนางรำ
อ๋อหา
เอาครบพอดีตัวนั้น
นับไว้เอาเด้อนี่
ครบพอดีตัวนี้หาคน
หาคน
อ๋อนางรำหาคน
นางรำหาคน
ให้แอดมินบ่ล่ำอาจารย์ ถ้าแอดมินถือให้แอดมินมาล่ำสิบ่
จ้างนางรำก็ได้
หานางรำมาหาคน
แต่ว่าอย่างน้อยห้าคนเนาะพี่
จ้างนางรำเนาะ
เพิ่นว่าให้หามาหาคน
ห้าคน
ให้รางวัลที่หนึ่งพร้อมมาเท่านี้
ชูแล้วชูแล้ว
นี่
อืม
เจ็ดสอง
เป็นเด้อค่ะเอฟ ซี
ห้าสี่
อืม
เลขธูปสี่ห้าสาม
เลขทูบอ๋อเลขทูบสี่ห้าสาม
อ๋อเลขทูบสี่ห้าสาม อ้าวโชว์
ครับ
ฮะ
เลขทูปสี่
ครับครับอาจารย์
ฮะ
ห้าสาม
อาจารย์ป้อมโซ่ให้เบิ่งนะครับ
ให้หันเบิ้งประเทศเอาโซ่ให้เบิ้งแน่ อ่า เดี๋ยวตัวนั้นค่อยโซ่โซ่ตัวนี้ก่อนอาจารย์นี่
ให้ครบ
ครับ
นะครับทั้งเลขทูปทั้งเลขคนซื้อ
ครับ
หกเจ็ดสอง
อืม
ห้าสี่
ดูแบบชัดๆนะคะหกเจ็ดสองแล้วก็ห้าสี่
ค่ะ เลขทูปสี่ห้าสาม
สองแปดเจ็ดแล้วก็ไปหามาให้ได้รางวัลที่หนึ่ง สิอยู่แถวใดล่ะสิไปหามาจากบ่อนใดเนาะนี่เนาะ
สองแปดเจ็ดหกเจ็ดสอง
อ้าวใครชมคลิปนี้อยู่เด้อ
พี่น้องถ่ายคลิปเก็บไปเด้อ
ห้าศูนย์อะไรเนี่ย
ห้า
ห้าพัน
หาพันเปอร์เซ็นต์
ห้าพัน
เปอร์เซ็นต์
หาพันเปอร์เซ็นต์งวดนี้ให้หาพันเปอร์เซ็นต์เลย
เปอร์เซ็นต์ โอ้ หกเจ็ดสองกับห้าสี่นี่ห้าพันเปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม
ห้าพันเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
ในล่ำแท้เจตังขึ้นมา
ครับ ครับ
นี่
อาจารย์ออกแท้ๆหาซีเน้นเน้นหาซี เออ ครับอย่างนั้น <laughs> เน้นหาซีเนาะอาจารย์เนาะ เออ นี่เห็นบ่นี่ โอ้ เยี่ยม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 อาจารย์ป้อมว่าเยี่ยมเยี่ยมเออ
เยี่ยมเยี่ยมพี่น้องนะคะถ้าออก
จับไว้เลยนะครับรางวัลที่
อ่ะถ้าพ่ออยู่หม่องใดแล้วเมียนโหลดเนาะจับไว้เลยเมียนบ่อาจารย์ ถ้าพ่อเลขนี่อยู่หม่องใดนี่ได้แท้ๆบ่รางวัลที่หนึ่งที่สองกันบ่โอ้ครับ
นี่ค่ะโซกๆมันๆอย่าลืมจ้างนางรำ
แล้วก็ห้าสี่แล้วก็สี่ห้าสามเนาะ
ท่านผู้ชมถ้าใครโชคดีมีโชคลาภนะคะก็อย่าลืม
โอเค
ให้มีนางรำ
โอเคอาจารย์
สาธุสาธุเด้อพี่น้อง
ครับ ครับอาจารย์
ไปดูเลขทูบหน่อยอืม
ใส่ให้บึ้งนะแม่
นาแต่ละคนกับความใส่นางรำมาดอกว่าล่ำเองดอกเนาะ
ฮะเน้นตัวนี้เลยใช่ไหมอาจารย์ ไหนดูก่อน เน้นหก
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดครับอาจารย์ เน้นตัวนี้เลยหกเจ็ด
สอง
เน้นหกเจ็ดสอง
ห้า
ห้า
หกเจ็ดสอง
ห้าห้าห้าครับ อะไร
สี่
สี่
ห้าสี่
ห้าสี่ล่าง
ล่าง
คือที่นี่เน้นให้ห้าสี่ล่างห้าห้าสี่ล่างครับอาจารย์
ห้าสี่
กลับด้วยค่ะ กลับด้วย
กลับด้วยอ๋อ
บน
ครับ
ล่าง
บนล่างซื้อให้หมด
ซื้อให้หมดเลยอ๋อ
จัดไปอย่าได้เสีย
ฮะ
ค่ะ
ไอ้บุญมีว่า
ไอ้บุญมีให้บ่ค่ะ
หายเลย
เพิ่นบอกตัวใดก็ค่ะ
ตัวนี้
ใคร
ห้า
ห้า
ห้าสี่
อืมอืม
สามตัวมีบ่
ห้า
ห้า
นางรำห้าคนหรือเปล่า
ให้นางรำหาคน
อืม
นางรำมาหาคน
คน
มาล่ำมาล่ำรอบนี้
ล่างหาคน
ให้นางรำหาคนมาล่ำรอบนี้ ถ้าออกเลขสามตัวหรือสองตัว
เลขสามตัว
เลขสามตัวเอาบอกคนไง
ห้า
เลขสามตัวบอกคนหน่อยห้าห้า
นางรำห้านางรำห้าคน
นางรำ
ห้าสี่
ห้า
ห้าสี่ห้าสี่อ๋อ
หาสี่
ห้าสี่ครับ
ถ้าออก
เพิ่นให้
นี้นะคะ
หกครับอาจารย์
หก
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
สอง
อืม
บน
ถึงถึง
บน